อ่าสวัสดีครับ โอ้ น่าจะเริ่มฉลองปีใหม่แล้วนะเนี่ย เห็นเขาจัดตั้งแต่เมื่อวานนะ โอ้ เมื่อเช้าก็ได้กระตุก กระตุกเจ้าหลงนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกี่ยว กับเพราะอะไร แบตเตอรี่ น้ำกลั่นแห้งก็ไม่ใช่นะครับ ผมก็ดูน้ำกลั่นเมื่อวันนั้นเองนะครับ แล้วก็ กับ ตั้งสายพาน ไดชาร์จ ให้ตึงตึงตึงหน่อยๆ ไม่ใช่ว่าตึงมาก แต่ผม สรุปเลยว่า น่าจะเกี่ยวกับไดไดไดชาร์จไฟนะผมว่า เหมือนได้ยินเสียงอะไรเงื้อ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 อะไรหรอกตอนตอนที่เราเร่งเหมือนกับเราจอดแบบเนี้ยเรา เราเร่งเครื่องนะ วื้นมันได้ยินเสียงเงื้อ น่าจะได ไดชาร์จเสีย ยุค <laughs> อยากจะพูดยุคนี้เขาไม่เอ่อเขาไม่ อะไรนะเขาเรียกว่า เขาไม่ทำเอาหน้าครับยุคนี้เขาไม่ทำเอาหน้ายุคนี้เขาถ่ายรูปลง ลงลายลงลายกลุ่มครับ <laughs> ผมไปเปิดเจอในในไอ้นั่นน่ะ โอ้ มันก็ถูก ยุคนี้เขาไม่ทำ ทำเอาหน้ายุคนี้ก็ ก็ถ่ายลงลายกลุ่ม แล้วก็ ถ่ายเสร็จก็นอนสิครับ <laughs> ผมผมดูไปดูมาดูดูซ้ำหลายรอบนะผมคนหัวเราะคนเดียว กิ๊กคักกิ๊กคักโอ้ <laughs> โอ้ โดนโดนใจผมโดนใจผมอยู่ โอ้ รถตังเรือเธอขน ขนมาทำนี่เอง เออ เป็นไข้มาประมาณสองสองวันนี่เข้าสามวันนี่ สองวันไม่ถูกน้ำเลยครับ เพิ่งจะมาถูกช่วงเช้าเลย <laughs> โอ้สบายหัวเลย โล่งหัวตึ๊บเลย วิ่งเร็วก็ไม่ได้นะ วิ่งเร็วไปก็ติด ติดรถคันข้างหน้า ก็มันไม่ได้จังหวะแซง แซงไม่ได้เลยครับ แซงยาก โอ้ เดี๋ยวก็ไปรออยู่ที่ที่ขุดอีกครับเนี่ย รถมีวิ่งอยู่ประมาณห้าหกคัน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะ ห้าหกคันเหมือนกันมั้ง เขาน่าจะมาครบกันแล้วมั้ง อู้อู้อู้ อู้ โอ้ย อันนี้ใส่มาก็น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบ สอง สี่สิบสี่ ไม่เกินนี้นะ ตอนนี้ก็รถยังไม่ น่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อีกสักหน่อยสายๆหน่อยแล้วรถก็ เยอะนะครับ โอ้ กระจกก็ มองยากนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ